กลางมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้นะครับมีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเกาะอีสเตอร์หรือ RapaNui ที่นั่นนะครับคือบ้านของโมอายรูปปั้นหินขนาดยักษ์กว่า 900 องค์ บางองค์นะครับสูงเกือบ 10 เมตร หนักกว่า 70 ตัน โมอายนะครับถูกแกะสลักจากหินภูเขาไฟโดยชาว RapaNui เมื่อกว่า 500 ปีที่แล้ว นักวิชาการนะครับเชื่อว่ารูปปั้นเหล่านี้นะครับสร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษ และถูกวางไว้ให้หันหน้าเข้าสู่หมู่บ้าน เหมือนกับว่ากำลังเฝ้ามองและปกป้องชุมชน สิ่งที่ยังเป็นปริศนาก็คือ พวกเขานะครับขนย้ายรูปปั้นเหล่านี้ได้อย่างไร ไม่มีล้อ ไม่มีโลหะ ไม่มีสัตว์ช่วยลาก แต่กลับสามารถเคลื่อนย้ายหินหนักหลายสิบตันจากภูเขาไฟไปยังชายฝั่งได้ บางทฤษฎีนะครับบอกไว้ว่าพวกเขาใช้เชือกผูกแล้วโยกไปมาให้รูปปั้นเดินทีละก้าว อีกแนวคิดนะครับบอกว่าบางรูปปั้นบนท่อนไม้แล้วกลิ้งไปอย่างช้าๆ แต่จนถึงทุกวันนี้นะครับยังไม่มีวิธีใดที่พิสูจน์ได้แน่ชัด แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าโมอายเกิดจากภูมิปัญญาโบราณ หรือเป็นผลงานของบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ